ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับฟังรับชมรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับท่านเช่นเคย ในเรื่องของ ชีวิต บางทีเราก็ต้อง รู้จักในการที่จะ ทบทวน แล้วก็ระมัดระวังดูแลเกี่ยวกับเรื่องตัวตน สุขภาพร่างกาย เป็นสิ่งที่มีความสำคัญเหมือนกัน การอยู่ในโลก ก็จำเป็นที่จะต้อง ดู ว่าสุขภาพร่างกายของตนเองเป็นอย่างไร มันมีอะไรที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเข้ามาไหม แต่อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องของธรรมดา พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเรามีความ แก่เป็นธรรมดาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่มีใครสามารถที่จะล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปได้ เมื่อเรารู้เช่นนี้เนี่ย เราก็อย่าประมาท ให้รู้จักมีสติในการประคับประคองตัวตน อยู่โดยสม่ำเสมอ ดูแล โดยเฉพาะสุขภาพร่างกายเนี่ยก็จำเป็นเหมือนกัน สุขภาพดีไม่มีขายใครอยากจะได้ก็ต้องทำเอา บางคนก็ต้องออกกำลังกาย การออกกำลังกายก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ทำให้ชีวิต ได้มีความ อยู่เย็นเป็นสุขเรียกว่าทำให้เกิดความกระปรี้กระเปร่า ไม่ว่าจะเป็น หนุ่มไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนสูงอายุ ก็ต้องรู้จักในการบริหารร่างกายของตัวเองเนี่ย ให้เป็นไปตามเหมาะตามควรแก่วัย สังเกตก็เห็น บางทีผู้สูงอายุเนี่ยก็ รู้จักในการออกกำลังกายเหมือนกัน จะเชื่อตัวเองหรือว่าเชื่อแพทย์เชื่อหมอผู้รักษาก็สุดแล้วแต่ แต่ว่า เบื้องต้นเนี่ยก็ให้เชื่อตัวเองนั่นแหละ เชื่อว่าถ้าเราออกกำลังกายอยู่โดยสม่ำเสมอโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆมันก็จะมาเบียดเบียนเราน้อยนะ มันมีภูมิต้านทาน ถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีภูมิต้านทาน แต่ก็อย่างว่าล่ะคนเราก็รู้สึก นะไม่ค่อยอยากจะออกกำลังกายนะอาจจะเป็นเพราะความประมาทหรืออาจจะเป็นเพราะความขี้เกียจ ในการที่จะไปออกกำลังกาย บางทีก็อยู่แต่กับพวกโทรศัพท์อยู่กับพวก เทคโนโลยีนะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายกันอันนี้ก็ ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะ เพราะว่าเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันมาเบียดเบียนแล้วเนี่ย ป้องกันไว้กว่าดีกว่านะ กันไว้ดีกว่าแก้ แย่แล้วมันจะแก้ไม่ทัน ถ้าเรารู้จักในการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บอย่างเนี้ยไม่ให้มันมารบกวน แต่ว่าเมื่อป้องกันแล้วมันยังมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอยู่เราก็ต้องรู้จักในการบริหารจัดการรักษาสุขภาพร่างกาย ให้มันดี สุขภาพกายก็ให้ดีสุขภาพจิตก็ให้ดี สุขภาพกายก็ไม่วิปริตสุขภาพจิตก็ไม่วิปลาส เราก็สามารถที่จะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขแล้วสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลนานเทอญขอเจริญพร